เข้าบ้านมาทำไม
อ้าวเขายืนอยู่ข้างหน้าบ้านเขายืนตากแดดตากลมเรียกเข้าบ้านมา
อะไรแก แล้วแกมีลูกทรงลูกสาวอยู่ในบ้านแกไม่คิดบ้างไงฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหรือว่ากลัวลูกสาวจะหาผัวไม่ได้ฮะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
หรือมันเป็นยังไง
ไปตามเขามาเร็วๆนพดล
เขาชื่ออะไร นพดล
เออ
ใจง่ายจะหาผัวให้ลูก
คนใช้เหรอคะ
เดี๋ยวไปตามให้นี่ยืนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วไอ้นี่เขามายืนแต่งตัวล่อควายยังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มึงอะใช่นพดลเปล่าถ้าใช่เข้าไปไม่ใช่จะไปไหนก็ไปไป หายร้อนขนาดนี้ยังใส่เสื้อสองสามตัว ไอ้บ้า รับก่อนแป๊บนึงพี่ ขอบคุณครับ
เจอกันเนี่ยคุยกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
เสื้อผ้าเสื้อผ้ามึงนี่ใช้เตารีดหรือใช้ครกตำเนี่ย
กูจะใช้อะไรทำกูก็แล้วแต่กูมันเสื้อกูแต่มึงเนี่ยไม่ควรจะพูดกูอย่างนี้เพราะมึงเพิ่งเจอกูครั้งแรกมึงรู้ไหม ฮะมนุษย์สัมพันธ์นะมีไหม เอ๋พูดแล้วโมโหแม่งเอ้ยไม่เข้าแล้วนะคุกกูไม่เข้าแล้วนะ
เคยติดคุกเหรอ
เออ
กี่ปี
สิบสี่ปี
คดี
เยี่ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ไปยืนที่อื่นจะแขวนเสื้อ
ไม่รู้ป่านนี้นพดลจะโตเป็นหนุ่มหรือยัง
โอ้ยหล่อมากเลยครับ
ต้องมีเขาปราบให้เลี้ยงพี่เห็นมั่งแล้วนะ
แน่นอนเลยสิคะโอ้ยลูก
โอ้โห สวัสดีครับนพดล
หล่อมากจริง
โอ้โหใส่กางเกงสวยจังเลยนะลูก
ๆอะ
อืมนี่ไปมายังไงเนี่ยเนาะ
คุณพี่คะ
อะไร
นั่นไม่ใช่ค่ะ
เอาแล้วใคร
คนใช้
อะ คนใช้ไอ้แหลม
เข้ามาทำไมเนี่ย
มึงมาตามใครมา
อ้าวไม่ใช่คุณนกเหรอ
มันใช่ที่ไหนแล้ว
ใครอ่ะ
คนใช้
กูถึงว่าเยี่ยใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ไปไปตามให้มา
ตามมา
นี่หล่อมึงมาทำไมเนี่ยลูกกูแล้ว มึงจะสร้างเรื่องนี้
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
มึงอะเห็นนพดลป่ะจะใช่เข้าไปไม่ใช่จะไปไหนก็ไปไป
ใคร
ยืนหน้าแหลมอยู่ได้นี่
หน้าตาไม่ดียังพูดจาไม่ดี พี่รอ นพดลนั่งไหนอะพี่ เร็ว จะได้รีบไปเป็นทหารเนี่ย กี่โมงกี่ยามแล้วแม่ไม่รู้จะพามาทำไม
เล่นคนเดียวไง ฮะไม่เมยถืออย่างเดียวเลยเนี่ยมึงเล่นคนเดียวไง งอกกี่คนเนี่ยมึงถืออยู่คนเดียวเนี่ย แล้วมายืนทำต้องตีอะไรตรงนี้ เห็นไหมเสื้อกูร่วงเนี่ย ถอยมาอีกก้าวนึงเหยียบเสื้อกูแล้วเสื้อกูน่ะมีค่ามากกว่าชีวิตมึงทั้งชีวิตนะ ไปที่ไหนก็ไปไม่ใช่ตัวสองบาทสามบาทนะเนี่ย สี่บาท
มึงเอาเข้าไปทำไมเนี่ยแชมป์มึงจะเอาไม้กลับบ้านเนี่ยฮะ
ไป หนูว่าเพื่อนแชมป์กูนะ
ทำไมอะ
มันเพื่อนรักกู
เอาเร็วๆสิพี่รอ
เดี๋ยวหาผ้าไอ้ก่อนเนี้ยเอ้า
นพดลนั่งไหนอะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
รีบไปเป็นทหารเนี่ย
โอ้ นพดลใจเย็นนะลูกเดี๋ยวแม่หาที่หาทางให้ลูก
นั่งบนเนี้ย
อื้อหือ
โอ้โหไอ้หล่อ
อะไรอะ
นะ
มึงเอาอะไรมาเนี่ยที่นอนหอยแหบมึงเอามาทำไม
เอาก็เอามานั่งไง
มันตกกระปรก
เออ
ทำไมมันเหม็นไง
มาไกลนะเนี่ย
เออ
ฮะ
มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรมาไกล
มาจากดินแดง
ดินแดนแล้วที่ไหนละสนิม
ดินแดงอ๋อเหรอสนิมเหรอ
สนิม
ไอ้นี่นี่ไม่ได้เรื่องได้ราว
นั่งนี่ใช่ไหมพี่รอ
ไอ้นี่กับหัวแม่ไหนเหม็นกว่ากัน
ปากดีหน้าลูก
แม่ครับ
อ้าวลูกนั่ง
นี่ถึงบ้านพ่อปากก้าแล้วใช่ไหมครับแม่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมอ่ะไป
เออ
อย่างนั้นไปพี่รอเข้าเมืองเลยพี่ไปครับแม่กลับ
อะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงบ้านพ่อปากก้าแล้วไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว้เขาหน่อย
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ต้องไหว้ใครอีกอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้าลูกมาแม่ยังไม่ได้คุยอะไรเลยแล้วลูกยังไม่ได้สวัสดีเลยคุณพ่อปากก้าเขาเนี่ย
อะไรคุณพ่อปากก้า อะไรนะครับแม่ก็แม่สัญญากับนพดลว่าอะไรถึงปุ๊บกลับปั๊บแล้วแม่จะมาให้นพดลอะไรอีกล่ะครับแม่
ไม่ได้ ลูกมาถึงจะกลับปั๊บได้ยังไงเออไม่ดีไม่ดีแม่เป็นผู้ใหญ่ขายขี้หน้าหมดมีลูกชายทำตัวไม่ได้ลูกสวัสดีเขาหน่อยสิมารยาทนะลูกเดี๋ยวก็จะว่าพ่อว่าแม่ไม่สั่งสอนลูกซะอีก
เอ้า
ไหนแล้วคุณหญิงฮะนพดล
เอาเอาอยู่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับนพดล
สวัสดีครับ แม่กลับเลย
เออ
เดี๋ยว
ก็หวัดดีแล้วอ่ะ
สวัสดีไปแม่ยังไม่ได้คุยเรื่องทหารเลยลูก
ทำไมโตเป็นหนุ่มไวจังล่ะลูกเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรนพดลเลย
เดี๋ยวก็ไปได้ไป
ลุงไม่ถือโทษโกรธอะไรลูกหรอกนะ
ครับ
ลูก
ทีนี้คุณหญิงพี่อยากให้เด็กทั้งสองคนมาเจอกันสักหน่อยจำได้ไหมแม่เพ็ญศรีลูกสาวพี่เดี๋ยวเรียกเพ็ญศรีมาคุยกันนะ
อ๋อ
เออไอ้แหลม
แหลม
เรียกกูอีก ไปตามเพ็ญศรีมาที่ลูก
ตามมาใหม่อ่ะ
มีธุระจะคุยด้วย
ฮะ
มีธุระ
มีธุระจะคุยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้รอลูกพี่มึงเรียกเห็นไหมนะ
ยังย้อนมาอีกนะ จะไปอยู่แล้ว
เออ
อะไร
คุยธุระก่อน
เออ มีอะไร เรียกทำไมเนี่ย
อะไร
คุณนพเรียกผมทำไม
ไม่ได้เรียก
เรียก
ไม่ได้เรียก
เรียกที่กระฝากมือเรียกอยู่เนี่ย
มา เช้า จะรีบไปทหารเนี่ย
อาน้อยเลยเห็นไหม
ลมเสียแล้ว
เดี๋ยวไปตามให้
ไอ้
เอ้าลูกจะไปไหนล่ะ
แม่กำลัง
ก็นั่งรอสักแป๊บ
ก็ดีแล้วน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องก็มาแล้วไหนไหนคะหลาน
แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นทหารล่ะ
รอแป๊บ
พ่อแม่สีไม่ว่าง
มันทำอะไร
หุงข้าว
แล้วมึงไปหุงแทนมาแล้วมันออกมาแล้ว ปะโถไม่รู้ว่าไงพี่นพดลเข้ามาถึงบ้านแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
พ่อ แม่สีไม่ว่าง
ไม่ว่ามันทำอะไร
ซักผ้า
งั้นมึงไปซักแทนมาแล้วมันออกมาเร็ว อะไร ละมือไม่ได้
มา
ทำไมคะ
แม่สีไม่ว่าง
มาทำอะไร
ขี้
แล้วมึงไปขี้แทนมาแล้วมันออกมาเร็ว
เอ๊ะ ตักมาเผื่อจานนึงอะ
เอ้ย
หาจะแดกขี้มึง
ยังไม่ได้กินเลย
ข้าวที่ไหน
ขี้ไม่ได้ข้าวมึงก็น้อยหิวข้าวมึงเลย
นี่เอาหมูผัดหมูผัด
อันนี้ มานี่เลย
แม่เขาไม่อยากเจอเรา
นี่ฟังพี่ดีเลยนะพ่อให้ไปตุ๊บต้อนรับผู้ชายหน้าไหนไม่ต้องต้อนรับเลยรู้ป่ะไป
อ่า เขากำลังทำ
ขับอะไรไปนี่พี่ดูนะ
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
เพนสีมานี่ลูก นี่ เพนสีจำได้ไหมลูกฮะพี่นพดล ลูกคุณหญิงแชล่มตอนนี้เข้ามาบ้านเราแล้วสิบนิ้วของหนูนะลูกนะไปสวัสดีพี่นพดลเขาและที่จะลืมเสียไม่ได้ต้องไปกราบคุณแม่แชล่มด้วยนะลูกนะคุณหญิงมาแล้ว
คะ
แนะนำให้ได้รู้จักกันสักหน่อยสิ
โอ้ โอ้โห สวัสดีค่ะคุณแม่แชลม สวยจังเลย
เออ
โอ้ยสวยติดใครเนี่ย
อืมถ้าอย่างนี้ติดแม่กิเลสแต่หาแล้วทีเนี้ย
จริงเหรอคะ
อ๋อ
โอ้ยลูกสาวผิวพรรณวันหน้าก็ดีโอ้
น้องน้องไหว้แล้วลูก
น้องอะจำได้ไหมที่เมื่อก่อนเล่นกันนะตอนเด็กๆอะลูก
ไหว้ที่ลูก
นพดล น้องสวัสดีรับไหว้หน่อยลูก
ญาติเยอะ
รับไหว้น้องหน่อยนะลูกนะ
โอ้
น้อง น้องเขินแล้วลูก
รู้เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกลับช่องแม่ก็
สวัสดีค่ะ
เออไอ้หนูยิ้มไว้ยิ้มไว้
ใครเรียกมาไหว้ ใครเขาเรียกมา
น้องน้องไหว้แล้วรับไหว้น้องหน่อยนะลูกนะ
เราไม่ดู
ไหว้น้องหน่อย
อยากดู
เอ
บอกว่าไม่ดูไง
อนิดเดียวนะลูกนะ
รอ
รู้จักกันไว้ซะหน่อยนะลูก
เฮ้ย